ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาต่อ EP 2ให้นะครับน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องว่าพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับน้องว่าใน map มีอะไรบ้างนะครับที่แบบว่าเหมือน Free Fire นะครับน้องเรียกได้ว่าเกมนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเกม Free Fire เลยนะครับน้องที่แบบว่าก็ Free Fire มาเป๊ะๆเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องในส่วนของเกมฟรีๆนะครับน้องๆหรือว่าอยากได้ในส่วนของเกมแบบนี้นะครับเนาะอยากลองเล่นบ้างนะครับเนาะอยากดาวน์โหลดฟรีๆบ้างนะครับก็พี่สอนไปแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปตอนเย็นนะครับน้องๆก็สามารถไปดูได้นะครับใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะมีอะไรนะครับเนาะที่เหมือน Free Fire บ้างนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยครับเนาะถ้าคนไหนอยากรู้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวให้ดูนะครับเนาะว่าอันไหนนะครับเนาะที่แบบว่าจะเหมือน Free Fire บ้างนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดเลยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆถ้าคนไหนอยากดูนะครับเนาะ วันนี้พี่มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับก็เป็นทางด้านของเว็บนุกเกอร์โซนนะครับเนาะที่แบบว่าแจกเครดิตสุ่มรหัส Free Fire ฟรีทุกวันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็สามารถเข้าไปเพจได้เลยนะครับแล้ว Copy Code นะครับเนาะก็จะมีอยู่หน้าเพจนะครับเนาะเมื่อ Copy เสร็จแล้วนะครับเอามาใส่ในเว็บได้เลยนะครับเนาะก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับแล้วคลิกเติมเงินแล้วก็คลิกเติมโค้ดได้เลยนะครับเนาะแล้วเราก็ใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะได้โค้ดมาแล้วเราสามารถมาสุ่มรหัส rare แบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะครับเนาะว่าได้รหัส rare อะไรบ้างนะครับเนาะหรือว่าจะออกหรือเปล่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องโอ้โหได้รหัสหมวก F มานะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องรหัสอยู่ด้านล่างนะครับเนาะก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะแล้วก็เราจะได้รหัสมาใช้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้รหัสฟรีๆแบบพี่นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับเนาะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับก็ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเพราะว่าเพจมีการยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาเทียบนะครับว่าอันไหนเหมือน Free Fire บ้างนะครับเนาะแล้วก็อันไหนไม่เหมือน Free Fire บ้างนะครับหรือว่ามีอุปกรณ์อื่นเข้ามาหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆก็มาดูจากหน้าแรกกันเลยดีกว่านะครับเนาะหน้าแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือสิ่งที่เหมือน Free Fire นะครับเนาะก็ยังไม่ค่อยมีนะครับน้องๆก็คือไม่มีจุดไหนที่ไม่เหมือนเลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆก็ต่างแค่ด้านหลังนะครับเนาะปุ่มสตาร์ทก็เหมือนนะครับเนาะแล้วก็ปุ่ม Battle Royale ก็เหมือนนะครับเนาะแล้วก็มีโปรไฟล์เหมือนกันด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่มีแค่เติมเพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟ beta นะครับเนาะมาเดี๋ยวเราจะไปโดดกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าเมื่อขึ้นเครื่องบินแล้วจะมีอะไรเหมือนอีกนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ขึ้นเครื่องบินมาแล้วนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของโรงไฟฟ้านะครับเนาะเรียกได้ว่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับเนาะ map ก็เหมือนกันแผนที่ก็เหมือนกันนะครับเนาะมีริมน้ำมีเขื่อนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเขตมิมาสกิเขตโรงสีนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะ ลงสีแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขอลงสีแล้วกันนะครับเนาะมีมุมมองอิสระด้วยนะครับวงน้องก็เหมือน Free Fire เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเมื่อกี้พี่กอภาพเร็วนะครับเนาะนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะนานเกินไปนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องเมื่อกระโดดมานะครับเนาะเรียกได้ว่ามีกลางร่มเหมือนกันเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเก็บของได้นะครับเนาะเปิดฉากมาพี่ก็ได้ VS เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของปืน VS นะครับเนาะแล้วก็เสียงเท้านะครับเนาะก็มีความคล้ายคลึงกับ Free Fire อยู่นะครับวงเนาะแล้วก็จุดนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นโหมด 44 บ่อยก็น่าจะรู้นะครับเนาะว่าไม่มีอะไรนะครับเนาะที่ไม่เหมือน Free Fire เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีถังตรงกลางด้วยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องนะครับเนาะมีตู้นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถซื้อได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำลายถังละกันโอ้โหมีโคโน่ด้วยนะครับเนาะเมื่อกี้พี่กดโดนนะครับเนาะไม่รู้เป็นปุ่มอะไรนะครับวงน้องแต่มีบังเกอร์มาเหมือนโคโน่นะครับวงน้องเรียกได้ว่าเป็นโคโน่ดีกว่านะครับเนาะแค่เปิดฉากมาเราก็ได้โคโน่แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าสุดแล้วนะครับเนาะแค่เปิดฉากมาหรือว่าดาวน์โหลดเกมมาก็ได้โคโน่แล้วนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเหมือนอย่างหนึ่งแล้วนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะสามารถดึงหัวได้นะครับวงน้องก็คือสุดแล้วนะครับเนาะสามารถดึงหัวได้แบบ Free Fire นะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะน่าจะเป็นทางด้านของ M60 นะครับเนาะนี่นะครับก็จะมีทางด้านของระเบิดควันนะครับเนาะที่แบบว่าเหมือน Free Fire แล้วนะครับเนาะก็เหมือนลายยางนะครับวงน้องก็คือมีทางแดงเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ดึงหัวได้เหมือน Free Fire นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของระเบิดควันนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจุด drop ของนะครับยังเหมือนกันเลยนะครับเนาะสำหรับจุด drop ของก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีคีกู้ด้วยนะครับก็สามารถยิงรถได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ยิงไปเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือนี่นะครับเนาะมีเอฟเฟกต์การไหม้ด้วยนะครับวงน้องเรียกได้ว่าเกมนะครับเนาะก็คล้ายๆเกม Free Fire เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ไม่คล้ายธรรมดานะครับเนาะคล้ายแบบ 100% เลยนะครับเนาะนี่นะครับก็เวลาเรายืนนะครับเนาะมีการเจ็บด้วยนะครับวงน้อง Free Fire เราก็มีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับวงน้องเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับเนาะขนาดพันยายังเหมือนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่เสียงปืนนะครับเนาะแอบไม่เหมือนนิดนึงนะครับก็คือแอบจะสลับนิดนึงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน่าจะเป็นทางด้านของปืนใหม่หรือเปล่านะครับวงน้องก็เป็น AR นะครับเนาะไซส์กระสุน AR แล้วก็นี่เลยนะครับเนาะก็คล้ายๆ M14 นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องมีเสียงระเบิดหรือว่ามีเสียงถังเหมือนกันกับ Free Fire นะครับเนาะแล้วก็เสียงปืนตัวนี้นะครับเนาะถ้าพี่จำไม่ผิดก็ประมาณ M14 ของ Free Fire นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็มีความคล้ายคลึงนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ UMP นะครับเนาะสำหรับ UMP พี่รู้เลยนะครับเนาะว่าเป็น skin ปืนตัวไหนหรือว่าเป็นเสียงปืนตัวไหนใน Free Fire นะครับก็เป็นทางด้านของสกานะครับเนาะใครคิดเหมือนพี่บ้างนะครับก็เป็นทางด้านของเสียงปืนสกาแน่นอนนะครับเนาะถ้าเป็นประมาณนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเป็นเสียงปืนสกานะครับเนาะจะแสบหูแบบนี้เลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องก็เรียกได้ว่าลงสีนะครับเนาะเก็บรายละเอียดดีมากนะครับเนาะก็เหมือนมากนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเหมือน Free Fire มากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็คือใครที่แบบว่าโดนแบนจาก Free Fire ก็สามารถมาเล่นเกมตัวนี้ได้นะครับเนาะเพราะว่า เหมือนทุกอย่างนะครับเนาะนี่นะครับก็คือเราดึงหัวได้นะครับวงน้องก็นี่นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าสามารถดึงหัวได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลนะครับเนาะการวิ่งเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ต้นไม้แต่ละต้นนะครับเนาะก็ยังเหมือนกันนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะต่างแค่ว่าภาพนะครับเนาะจะเหมือนการ์ตูนมากขึ้นนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนชอบล้อนะครับเนาะว่าเกม Free Fire เป็นเกมการ์ตูนนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นการ์ตูนเลยนะครับเนาะ 100% เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ในอนาคตมีพัฒนาแน่นอนนะครับเนาะพี่เชื่ออย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเกมที่แบบว่าดังกว่า Free Fire ด้วยซ้ำนะครับเนาะบางที่นะครับเนาะก็อาจจะไม่ 100% นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแค่เป็นการคาดเดาส่วนตัวนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่อัดในมือถือก็ตะกุตะขะนิดนึงนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าไม่ได้อัดในคอมนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่ามีความคล้ายคลึงกันนะครับเดี๋ยวพี่จะดึงหัวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็ลองดูนะครับดึงหัวง่ายหรือเปล่าโอ้โหดึงหัวง่ายนะครับเนาะสำหรับพี่พี่คิดว่าน่าจะดึงหัวง่ายสุดๆแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าดึงหัวโคตรง่ายเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะดึงให้ดูอีกตัวแล้วกันนะครับเนาะมาดูนะครับว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าจะมั่วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะโอ้โหขึ้นหัวง่ายจริงๆนะครับวงน้องเรียกได้ว่ากระตุกนิ้วเบาๆก็ขึ้นเลยนะครับเนาะต้องมีสอนตั้งค่าดึงหัวแล้วนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยววันที่เปิดตัวนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนตั้งค่าดึงหัวแล้วก็มาบอกตั้งค่าแล้วกันนะครับเนาะว่าควรตั้งค่ายังไงแล้วก็ตั้งค่าดึงหัวยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเรามา test ทางด้านของเรื่อง ice wall กันบ้างนะครับวงน้องเพราะว่ามี ice wall ด้วยนะครับเนาะนี่นะครับ ice wall ก็ตั้งเร็วได้นะครับวงน้องเรียกได้ว่าดึงหัวแล้วก็ตั้ง ice wall ได้นะครับเนาะ skin ice wall เริ่มต้นก็เป็นประมาณนี้ครับวงน้องก็ถือว่าน่ารักนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะถือว่าออกแบบมาดีนะครับเนาะหรือว่าโมเดลดีมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จุดนี้นะครับก็คล้ายคลึงกับ Free Fire เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแต่เกมนี้นะครับก็ไม่มีประตูเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะ Free Fire เราก็ไม่มีประตูนะครับเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะก็น่าจะเป็นเกม Free Fire นะครับเนาะก็สำหรับการ์ตูนละกันนะครับเนาะพี่เรียกอย่างนี้ละกันนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะ skin เริ่มต้นเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่า skin เริ่มต้นนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะมอเตอร์ไซค์ก็สามารถขับได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถขับได้ประมาณนี้นะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าขับคล่องมากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องเราก็มีความเร็วมากๆด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับก็ขับง่ายเหมือน Free Fire เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะมาดูรวมๆกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่ามีอะไรเหมือนบ้างนะครับเนาะมอเตอร์ไซค์คือไปแล้วนะครับวงน้องเหมือนไปแล้วนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของการโหนสลิงครับเนาะการโหนสลิงก็มีเสียงนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถยิงบนสลิงได้นะครับเนาะก็คือศัตรูนะครับเนาะไม่ใช่เรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเนาะก็คล้ายๆ Free Fire นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเรียกว่าไม่คล้ายดีกว่านะครับวงน้องเรียกได้ว่าเหมือน Free Fire ดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะครับว่าก็ Free Fire มาหรือว่าค่ายเดียวกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปหาข้อมูลให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มีตู้ซื้อเหมือน Free Fire นะครับวงน้องนี่เลยครับเนาะของในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตู้ซื้อนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า เหมือน Free Fire นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเหมือน Free Fire มากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็มีนะครับน้องก็คือวงนะครับเนาะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะก็จะเป็นสีม่วงประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ด้วยนะครับเนาะอาจจะไม่เหมือน Free Fire นะครับเนาะในจุดนี้นะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ส่วนเอฟเฟกต์ก็คล้ายๆนะครับเนาะอาจจะไม่เหมือนมากแต่ก็คล้ายนะครับเนาะส่วนวงก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะไม่เหมือนนะครับวงน้องแต่แอบคล้ายคลึงเฉยๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคล้ายนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็มีของ drop จากบาลูนนะครับเนาะพี่ลืมบอกไปเลยนะครับเนาะว่ามีของ drop จากบาลูนด้วยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ไม่เหมือนนะครับเนาะ Free Fire จะเป็นมีดบินนะครับเนาะแต่จุดนี้นะครับเนาะจะเป็นปลาบินนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นปลาประมาณนี้นะครับเนาะเป็นปลาบินมาเลยนะครับวงน้องซัดดอกเดียวตายเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ใส่ก่อนนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า Free Fire ของเรานะครับเนาะเมื่อเวลาจบเกมจะเขียนคำว่า Booyah นะครับเนาะแต่เกมนี้นะครับจะเขียนคำว่าฟีฟ่านะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะไม่ใช่ฟีฟ่านะครับวงน้องเรียกได้ว่านะครับเนาะวีว่าดีกว่านะครับวงน้องพี่พูดผิดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าวีว่านะครับเนาะส่วนตัวละครก็ไม่ได้มีเยอะนะครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟ beta อยู่นะครับก็มีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะรวมๆทั้งหมดแล้วก็คล้ายกับ Free Fire มากๆนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับอยากให้รีวิวอะไรอีกเขาก็ขอมาได้เลยนะครับเนาะอยากให้รีวิวอันไหน skin ปืนตัวไหนก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะหรือว่าอยากให้ทำแบบไหนก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย